ทุกการขันต้องดีที่สุด ไขควงกระแทกไร้สาย OCID 821 ขันนิ่ง ขันแม่น ทนทาน ด้วยคอลูกปืนตลับคู่ แรงบิดสูงถึง 235 นิวตัน และทนทานมากกว่าด้วยมอเตอร์ไร้แปรงถ่านคุณภาพสูง ตัวเล็ก คอสั้น ขันง่าย ได้ทุกซอก ทุกมุม ทำงานในที่มืดสะดวกด้วยไฟ LED ที่ฐานตัวเครื่อง และคล่องตัวกว่าด้วยตะขอเกี่ยวแถมมาในชุด ขันละเอียดมากที่สุดใช้งานได้ 4 โหมด เจาะไม้ เหล็กบาง เหล็กหนา พร้อมระบบกันน็อตตก และปรับความเร็วได้ถึง 4 ระดับ พร้อมตอบโจทย์งานที่หลากหลาย อีกขั้นของการขัน งานขันจะง่ายกว่าที่เคย ด้วยนวัตกรรม AI ที่ระบบจะปรับแรงบิดได้เองตามวัสดุที่ขัน นี่ไม่ใช่ที่สุดของการขัน แต่ทุกการขันของคุณต้องดีที่สุดด้วยไขควงกระแทกไร้สาย OCID 821 ด้วยแบตเตอรี่ OSUKA Ultra Cell Plus ให้คุณใช้ทน ใช้นาน ไม่เสื่อมง่าย และเป็นซีรีส์ Multi Power Plus ที่สามารถใช้ร่วมกับเครื่องมือไร้สายของ OSUKA ได้ทุกรุ่น